เอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผมใน SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะผมจะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวเอาชีวิตรอดนะก็นี่นะ สำหรับ IP นะก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะก็เซิร์ฟเวอร์ก็เป็นเวอร์ชัน 1.0.8 สามารถเข้าเล่นได้นะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะก็ถือว่า อัปเดตได้ดีทีเดียวนะเราไปดูจุดนี้ตรงนี้ก็เป็น shop นะครับผมนะก็พื้นที่อาจจะ spawn ก็อาจจะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะก็มันก็น่าจะดูแบบไม่ค่อย lag สักเท่าไหร่นะมั้งนะฮะโอเค เรามาดูจุด อันนี้คือจุดอะไร ออเดอร์นะ Ender คุงนะครับผมเป็นแอดมินนะฮะเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมนะก็ใครที่เจอก็ทักเขาได้นะรู้สึกว่าเมื่อกี้เขาอยู่ในเซิร์ฟนะอยู่ไหนวะ เมื่อกี้เขาอยู่ในเซิร์ฟ หายไปไหนแล้ว หายไปแล้วหายไปไหนแล้วไม่รู้นะโอเคเราไปอ่านจุดนั่นไงนั่นไงนั่นไง นี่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 นะ Ender นะฮะโอเคนะบินไปเลยนะครับผมนะก็ แอดเซิร์ฟเวอร์นี้นะถือว่าดูแลดีมากนะคือแบบ on อยู่ในเซิร์ฟตลอดเวลาเลยนะฮะโอเค เราไปดูจุดต่อไปนะ ห้ามบินใน PVP นะฮะสำหรับน่าจะบอกคนที่มี อะไรวะ VIP นะเนี่ยสำหรับการเติมนะโอเคตรงนี้นะก็สลับกดนะก็ไล่อ่านกันเองนะนี่ฮะเขาก็มาไล่อ่านนะก็ โอเคห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นในเซิร์ฟนี้นะฮะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมห้ามขอ IP หรือ game mode นะฮะก็ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ใครที่สนใจติดต่อ เติมนะก็เนี่ย ID ไลน์ตรงนี้นะเวลาย่อก็มีเอฟเฟกต์นะรูปหัวใจนะครับผมนะฮะก็โอเค50 True Money นะเหลือ50 Wallet นะฮะเป็น PVP VIP ธรรมดานะครับผมนะฮะ VIP บวกนะก็100ถูนะฮะก็ Super VIP 110นะครับผมนะฮะแล้วก็อะไรไม่รู้นะอันนี้300นะก็น่าจะยศสูงกว่านี้นะฮะโอเค Super อ๋อนี่ก็คือยศต่างๆในเทพทูนะฮะโอ้โห เอาเรื่องดูคำสั่ง <laughs> คำสั่งมันเยอะยิ่งไหมนะดูดิ ไม่ธรรมดานะโอเคเราไปดูจุดอื่นก่อนเลยดีกว่านะนี่คนนี้ใครผม spawn ก็อาจจะ lag ๆนะโอเคสำหรับผมนะ ผมรู้ว่าคนอื่นจะ lag หรือเปล่านะแต่สำหรับผม lag นะ โอเคเรามาดูจุด warp กันเลยดีกว่านะเซิร์ฟเวอร์นี่ก็เป็นแนวเอาชีวิตรอดนะตรงนี้คือโซนของฟรีนะก็ อ้าวเมื่อกี้ที่ผมเข้ามามันจะเห็นของลอยนะฮะมันจะมีเอฟเฟกต์หรือ plugin นะที่ของลอยอยู่ข้างบนนี้นะแล้วก็กดเอานะแต่ทำไมมองไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้ ถ้าเราทำการกด2ครั้งนะก็เหมือนเซิร์ฟอื่นเลยกด2ครั้งเพิ่มการเอานะก็ถือว่าไม่ lag มากนะเซิร์ฟนี้ ก็ใช้ได้อยู่ โอเคนะกดใส่กรอบไป ตรงนี้ก็เป็นโซนจุด warp นะฮะดูเรามาดูกันนะครับตรงนี้ก็เป็น อะไรเนี่ย home zone 1 home zone 2นะแล้วก็ warp PVP นะฮะแล้วก็ top clan หรือ clan นั่นเองนะเรามาดู top นะ อันดับ10เป็น dark อะไรไม่รู้นะ <laughs> โอเค เรามาดูจุด home zone น่าจะเป็นเหมือนปกติเอาไว้สร้างบ้านอะไรอย่างงี้นะก็โอเคเรามาดู PVP map PVP กันเลยดีกว่านะฮะ โอเคมีตัวหนังสือขึ้นหน้าจอด้วยวะ มาแล้ว มีอะไรเนี่ย ลงไปข้างล่างนะก็ไม่มีใครเข้ามา PVP เลยเดี๋ยว อ๋อก็ถือว่า map กว้างนะ PVP สำหรับใช้มุม2สบายเลยนะ โอเคนะก็เข้ามาแล้วเขาทำการให้ login แบบ IP นะก็ใครที่เคย login เสร็จแล้วนะก็เข้าเซิร์ฟมาอีกทีก็จะไม่สามารถที่จะนี่ไงเอฟเฟกไม่ใช่เอฟเฟกดีเนี่ย plugin ของลอยขึ้นมานะนี่ที่ผมบอกเมื่อกี้นะโอเคก็ login ด้วย IP ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะเหมือนเซิร์ฟเวอร์อื่นเลยนะก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะมีคนออนไลน์อยู่14 คนถือว่าเยอะอยู่นะก็โอเค shop นะเราไปดูส่วน shop กันเลยดีกว่า รู้สึกว่าตรงสื่อจะเลยหน้าจอไปนะ นี่ไงกลับ spawn โอ้โห 2,000 อย่างละอย่างน้อยก็1,000 บวกนะของเพชรนะฮะหรือไปหาเอาเองก็ได้นะก็ไม่จำเป็นต้องมาซื้อเองหรอก โอ้โห อ๋ออย่างละ1,500 1,500หมดเลยเกาะ 2,000 นะแล้วก็แอปเปิลทอง 5,000 ไม่รู้กี่ลูก64นะโอ้ใช้ได้อยู่ แล้วก็หัวมังกร โอ้โหหัวมังกร10,000แล้วก็ปีก 50,000 เลย 3,000 2,000 1,500หรือว่าของมีราคาเซิร์ฟนี้ใช้ได้อยู่นะก็สำหรับแนวเซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็นแนวเอาชีวิตรอดนะฮะก็เข้าไปดูกันได้นะฮะก็เป็นการหาของนะแล้วก็มาขายน่าจะอยู่ไหนวะขายไม่มีเหรอ เราไม่สามารถขายของได้เลยหรือยังไงนี่ไงขายนะเราปลูกของขาย <laughs> ปลูกพืชขายนะก็เอาตังค์มาซื้อเกาะของเกาะเพชรแล้วก็วาดไปนะก็แนวสร้างบ้านนะเซิร์ฟนี้ก็ใครที่สนใจแนวนี้ก็สามารถที่จะมาเล่นก็ได้นะก็เล่นในเวอร์ชัน 1.0.8 ได้นะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วยังไงฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจผมคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายโอ้โหมาเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม